กดเปิดไมค์เลยก็ได้ครับ
ค่ะกด
กดเปิดไมค์3อันใช่สีแดง3อันใช่
ค่ะกลับมาอยู่กับดีเจพีคภัทรศยากันต่อนะคะกับที่นี่ SEED 97.5 เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมันค่ะ พี่อยู่กับใครคะเนี่ย
ครับ อันนี้ก็ขออนุญาตตามมาดูแลน้องพีนิดนึงนะฮะ ผมดีเจเตอร์ครับฉันทวิทย์ธนเสวีครับ ต้องดูแลกันหน่อยครับ เพราะว่า ได้ข่าวมาว่าดีเจ SEED แต่ละคนน่ากลัวมาก การมาบุก
จริงเหรอ
ใช่มาบุกถึงสถานที่แห่งนี้ ตอนนี้เนี่ย จากไอ้เบรกแรกที่ผ่านมาที่เราได้ลองทำดีเจกันสองคนเนี่ย รู้สึกว่ามันจะ ค่อนข้างจะทุลักทุเลนะ ดูมันจะไปต่อลำบาก เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ คุณพีคครับ
ค่ะ
ผมมีตัวช่วยมาถึงสองท่านด้วยกันครับ
เป็น
เป็นดีเจของที่นี่แหละครับ ก็คือดีเจดอนและดีเจเดย์
คนที่นั่งข้างๆเราใช่ไหม
เย
นั่นเอง
เย้
เย้
มาช่วยห้น่อยมาช่วยหน่อย
ตบมือตบมือให้ตัวเองด่วนเลย
สวัสดีครับผมโอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
ส
นะฮะ
วัสดี
ครับ สวัส
ะ
วันนี้ก็มา
ครับ
ดีครับ
เจอกันนะครับถือว่าเป็นคู่รักหวานแหววของวงการอีกคู่หนึ่ง
ครับ
ครับ
ฮะ
นะครับโอ้ยผมอยากเจอมากเลยคู่นี้นะฮะสวัสดีดีเจตูนบอดี้สแลมแล้วดีเจก้อยรัชวินด้วยนะฮะ
ไม่ใช่เอาคนละคู่ครับ
ผิดค่ะผิด
ครับผิดคู่แล้วครับ
เอาไม่ใช่เหรอโอ
ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงเลย
้ ไม่ใช่ไม่ใกล้เคียงเลยนะอ่ะ
ครับ
พี่ฮะ
ครับ
ปรึกษากันบ้างนะเรื่องนี้
ดีเจเต๋อกับดีเจพีคนั่นเองนะฮะ
ครับผม
ครับ
โอ้วันนี้ดีใจมากๆนะครับ
ฮะ
พี่ไม่ต้องมานั่งเบียดผมฮะพี่ก็เดี๋ยวไปใกล้ๆน้องพีก็ได้นะฮะ
ผม
ไม่
ก็เกรงใจ
อ๋อ
ผมอยากรู้ว่าหูฟังของดีเจเดย์ซื้อที่ไหนอะมันที่มันแบบมีขนขนฟูฟู
อันนี้ของฟรีฮะแม่ให้มาแบบนี้
อ๋อ
อันนั้นมันหัวฮะ
อ๋อไม่ให้มา อ๋อเหรอครับ
ครับ
ใช่ครับ
โทษทีครับ
อ้าววันนี้เราสองคนนะครับก็มาอยู่กับดีเจพีคแล้วก็ดีเจเต๋อนะฮะซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยในช่วงของเราครับเรามาช่วยนะฮะแต่เราจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้เครียดขึ้นนะฮะกับดีเจทั้งสองท่านเพราะว่าเรามี
โอ้ย
20 คำถามครับที่จะมาถามทั้งสองท่านนะฮะเป็น
อืม
ครับ
คำถามแบบว่าล้วงลับมากๆเลยแต่ละข้อนี่ผมไปหากันมาแบบสุดยอดฮะ
ครับ
จริงเห
นะฮะ
จริงเหรอ
รอ
พร้อมไหมฮะกับคำถาม
พร้อมไหมครับ
นะ
ถ้าถามตรงๆก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
กับช่วงนี้ของเรานะครับ SEED Lady and Gentleman นะครับกับ
ครับ
20 Secret ของเรานั่นเองครับ
นะครับ เริ่มกันเลยไหมครับ
เริ่มเลยดีกว่านะครับ
เอาเริ่มเลยให้มันจบๆไปครับความรัก
เอานะฮะ
ให้มันเคลียร์ๆไปเลย
ครับ
คำถามแรกดีกว่านะฮะผมขอถามดีเจพีคของเรานะฮะทราบมาว่าพีคเนี่ยเป็นคนที่ฮอตมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะฮะถึงขั้นมีผู้ชายมารุมจีบไม่ขาดสายเดียวถามว่าจริงหรือเปล่าฮะ
อืม อืมไม่นะไม่ขนาดนั้นนะคะนิดเดียว
ไม่ขนาดนั้นนะฮะนิดเดียวนะ
นิดเดียวนี่
ใช่
ฮะ
มีปริมาณไหมครับ
อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวค่ะแต่ว่าพี่เป็นคนแบบ รักเดียวใจเดียวตั้งแต่แรกแล้วไง
ดีดี
เออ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 
<laughs> ก็จะแบบว่า
อย่างเงี้ยดีรักษาไว้
บอกตัวเองใช่ไหมฮะ
ดีดี ใช่ครับ ดีเลย
ดูอีกคนก็ตาเขียวปัดเลยนะ
ครับ
เออนะครับอ่ะตอบไปแล้วเขาบอกไม่ค่อยมีมีน้อยอะไรแบบนี้นะครับ
นี่ผมเชื่อนะผมเชื่อผู้หญิงนะฮะ
ครับผมอ่ะถามดีเจเต๋อดีกว่านะครับ
ครับ
เขาบอกว่าในขณะที่ดีเจพีคเนี่ยก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่เต๋อเนี่ยเขาบอกว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยเชิมมากๆครับไม่มีใครมาสนใจอะไรเลย จริงไหมครับผมดีเจเต๋อ
จริงไหมคะ
ไม่อยากจะยอมรับเลยแต่จริงครับ
จริงใช่ป่ะ
ผมเป็นคนเฉมๆเนิร์ดๆหน่อยอะครับ
อื
ครับ
มเป็นลุคพระเอกแบบตอนนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่ครับเมื่อก่อนจะฟันใหญ่ฟันเหยินอาจจะไม่ใหญ่เท่าฟันน้องพีคแต่ว่า
ไม่นะ
ฟัน
<laughs> โอ้พี่ฟันเหยินเหรอครับ
ค่อนข้าง <laughs> ครับแต่ว่าฟันผมจะเหยินๆมากแล้วก็ใส่แว่นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ผมก็จะฟูๆคล้ายๆอย่างนั้นนะครับแต่ไม่ขนาดนี้
อืม อ๋อ
แล้วแต่งตัวเป็นยังไง
แต่งตัวก็เสื้อใหญ่ๆกางเกงใหญ่ๆรองเท้าบาสครับ
รองเท้าบาสนะฮะ
ลองนึกภาพตามดูก็จะรู้มันแบบ
อ่า
แล้วหัวฟูฟู
เออใช่จะแย่มาก
แต่ไม่ฟูเท่านี้นะไม่
ไม่ฟูเท่านี้
ครับ
ขนาดนั้น
ไม่มีใครฟูเท่านี้แล้วล่ะครับไม่น่ามีแล้วครับฮะ
อ่ะถามถึงเรื่องต่อไปครับผมกลับมาถามดีเจพีคของเราดีกว่าพูดถึงเรื่องเรียนฮะ
ครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าพีคเนี่ยนะครับตั้งใจเรียนวิชาเลขเป็นพิเศษฮะ เป็นพิเศษมากเลยเข้าทุกคาบนะฮะไม่เคยพลาดนะครับแต่ว่าพอหมดคาบเนี่ยนะฮะเก่งมากๆเพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับอาจารย์สอนนะครับทำไมฮะ
ครับ
เขาบอกว่าเป็นคนตั้งใจเรียนมากถึงขนาดว่าอาจารย์เรียกก็ไม่สนใจฮะหลับอย่างเดียว
โอ้ โอเค อันนี้พูดมาก็เหมือนแก้ตัวเนาะ
ครับ
อันแก้ตัวก็ได้
ให้แก้ตัวเต็มที่
อืม
<laughs> ไม่คือบางนะตอนนั้นคือบางทีแบบวิชาเลขก็ไม่ชอบอะค่ะ
ฮะ
ครับ
อืมพี่ก็เลยแบบ ก็เลยเก็บแรงไว้เรียนวิชาอื่นนะ
โอ้โห
โอ
เออ
อื้ ม
อะไร
ไม่ต้องมาแก้ตัว
เป็นสิ่งที่น่าเป็นเยี่ยงอย่างมากนะฮะ
<laughs> คนเราก็แถไม่ได้เออนะ
กลัวต้องเก็บแรงเลย
ยังดีนะครับพี่ดอนเขาหลับวิชาเลขวิชาเดียวผมหลับแต่วิชาแรกจนวิชาสุดท้ายนะฮะ
โอ้โห
เก็บแรงไว้ตอนเย็นนะฮะ
แล้วค่อยตื่นมาเล่นใช่ไหม
ผมว่าคุณไม่ต้องออกจากบ้านดีกว่าฮะ
ครับผม
เออ
นอนอยู่บ้านจะสะดวกสุดครับ
เอออันนั้นมันก็ขนขึ้นตัวแล้ว
ฮะ
นะครับอันนี้คือไม่ชอบวิชาเลขเลยนะฮะมีวิชาที่ชอบเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ใช่ เออตอนเด็กๆชอบสังคมอะไรเงี้ยคือเหมือนบางทีแบบเราไม่ตั้งใจ
ครับ สังคม
อืม
เรียนในห้องอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็อ่านเอา
อ่า อ๋อเป็นคนรักสังคมนั่นเอง
ครับ
นะครับชอบเจอผู้คนนะครับดีเจเต๋อครับ
เอ๊ะ
ครับผม
ดีเจพีคเนี่ยเขาไม่ชอบเรียนเลขนะครับแต่ว่าดีเจเต๋อเนี่ยเรียนวิทย์คณิตนะครับก็ได้ข่าวว่าเครียดกันมากตอนเรียนนะครับเพราะว่าต้องแข่งกันนะฮะซึ่งดีเจเต๋อของเราเนี่ยเขาบอกว่ามีวิธีสกัดดาวรุ่งเพื่อไม่ให้เพื่อนได้คะแนนเยอะกว่าจริงเหรอ
ฮะ ครับ ฮะ
เป็นคนดีมากฮะ
มีวิธีสกัดดาวรุ่งด้วยเหรอ
ก็มีบ้างครับมันแบบ
ครับ
คือสมัยก่อนอะย้อนกลับไปตอนสมัยนั้นมันจะเป็นคนเห็นแก่ตัวอยู่ฮะ
ครับ
ตอนนี้ผมปรับปรุงแล้วนะ
เป็นอย่างนั้นเหรอ
จริงเหรอครับ
อ่าอ่าอ่า
เป็นตอนนั้นก็จะเหมือนว่าแบบเราก็ต้องกักกักของเราไว้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเคยมีแบบประมาณว่าติวให้เพื่อนแล้วเพื่อนได้เยอะกว่าเราเงี้ย
ครับ โอ
เรารู้สึกนอยมากเราแบบว่าทำไมอะไรเงี้ย
้ เฮ้ยทำไมถึงเราติวให้แล้วได้คะแนนเยอะกว่าเราอะไรแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ บางทีวิชาที่ผมถนัดผมก็เลยใช้วิธีแบบว่าเหมือนกักกักไว้ไม่สอนหมดอะไรเงี้ย
อืมจริงนะผมว่าจริง
โอ้โหระเบิดคุณรุนแรงมากเลยครับ
<laughs>
ทำไมระเบิดมันขนาดนี้ฮะ
พี่ดอส
ครับ
เด็กเรียนเขาเป็นอย่างนี้จริงๆ
ใช่
จริงๆจริง
เขาสอนผมดูดิผมได้ลองโหลตลอดเลยเนี่ย
กักนิดนึง เขาสอนให้ผิดอะสิ
เพราะอันนั้นไม่รับมากกว่าพี่ว่าพี่เดย์
ไม่แต่ว่า
เขาสอนให้ผิดอะสิ
ไม่รับมากกว่า
แต่สังคมนั้นเป็นอย่างนี้เกือบทุกคนครับสังคมวิทย์มันคือสังคมที่ต้องแข่งขันกัน
ครับ ครับผม
ครับ
แสดงว่าดีเจเต๋อไม่ค่อยมีสังคมเท่าไหร่
ใช่ครับผมไม่โอ้โหนกกา
เลยต้องนี่ไงเขาถือเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนหยิ
ครับ
<laughs> ครับ
นกับหยางไง
อ่า
คนหนึ่งเรียนเลขเก่งอีกคน
อ่า
อ่า
หนึ่งไม่เรียนแต่ชอบสังคมอีกคนหนึ่งไม่มีสังคมฮะ
อืม ใช่
ก็รวมกันนะฮะแต่ชอบเลข
แต่ชอบเลข ครับ
ก็ช่วยกันไปได้
ช่วยกันไปได้
ไปกันได้
ช่วย